2 บาท
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่มาถึงแล้วเซเว่น
โอเคขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายดีที่ได้
เดี๋ยวผมจอย
อีเลฟเว่นสาขาแรกของประเทศลาวนะครับโอ
รู้จักครับ
เดี๋ยวลงช่องไห้นครับเนี่ย
ย
PP Food Story ครับ
พีพีฟู
คนจอดเต็ม
ทั้งเพจและ YouTube
แล้วคน
ว้าว
อันนี้ผมลงแล้วคนดูเป็นแสนละ
เดี๋ยวผมจะไปดู
เยอะมากนะครับสาขา แรก
PP Food Story ภาษาอังกฤษ
ในนครหลวงเวียงจันทน์และประเทศลาวนะโดยเฉพาะเด็ก
เมื่อวานผมมารีวิวไปแล้ว
นักเรียนนะโอ้วันนี้เขาแจกของอะไรด้วยไม่ทราบนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้เรามาที่
YouTube ก็ได้ YouTube ก็
รถไฟฟ้ามินินะเรามา
อะไรเนี่ย
ด้วยรถคันนี้นะครับนี่ สวัสดีครับพี่น้องผมนั่งอยู่ในรถไฟฟ้ามินินะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู
เล็ก มินิที่สุดในลาว
ซื้อตามไปดูครับ มาแล้วรถติดรถติดรถติด รถติดนะครับมากันเยอะเลยโดยเฉพาะเด็กๆนะวันนี้ก็แจกอะไรกันไม่ทราบนะฮะที่ โอ้นี่เป็น CPO นะ Company Limited นะน่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับที่มา เปิดที่นี่นะดูผู้คนนะครับจำนวนมากเลย เด็กนักเรียนเต็มไปหมด นี่ครับ หนุ่มสาวชาวลาวก็มาซื้อกัน นี่ไม่น่าเชื่อว่า คนจะเยอะ แต่เมื่อคืนนี้เห็นบอกว่าของหมดสต็อกเลยนะ เปิดวันแรกนะ ตี 2คนก็ยังมาซื้อนะฮะ น่าจะเป็นเปิด24 ชั่วโมงนะครับเนี่ยด้านหน้าจะมี ตู้ ATM นะครับแล้วก็อยู่ติดปั๊มน้ำมันสตาร์ออยล์นะครับ นี่แหละครับนี่ด้านบนนะครับจะเขียนไว้เลย บริษัท CPO ลาวจำกัดนะฮะ CPO ลาว Company Limited นะเป็นของลาวนะ นี่ด้านนี้เขามีสินค้าอะไรมา จำหน่ายนะเยอะแยะหมดเลยนะครับโอ้ ซิมฟรีเหรอซิมฟรีเหรอ
โดยซิม
น้ำผลไม้ใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็น
นมเหรอ
นม
อ๋อนมดัชมิล
ดัชมิลออกใหม่
นมดัชมิลนะฮะ
ถ้าขอถ่ายรูปนำแน่ได้บ่
พอแจกเสร็จแล้วเขาจะมาถ่ายรูป
โดย
เขาจะมาถ่ายรูป ดูดิเด็กๆเพียบเลย โอ้โหรถก็ติด
สอง
กินฟรีกินฟรี
ซิมได้เด้ออ้าย
ซิมได้ซิมได้นี่ครับนี่ อันนี้เป็นมาม่าของไทยนะนี่มาม่า มาม่าของไทย ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าไทยนะฮะ นมเมจิอย่างเงี้ยครับนมเมจิ อันนี้เป็นพวก น้ำ พวกกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาแจกฟรีนะ นี่ด้านนู้นจะเป็นสปอนเซอร์นะ คอลเกตสินค้าไทยนั่นเลย นี่จะเป็นลอตเต้ เทสโต้ โคคาโคล่าอะไรพวกนี้นะนี่ดูนะครับ อ๋อกระทิงแดง อันนี้คอเกต นี่ครับด้านหน้าจะเป็น บริษัท สินค้าแบรนด์ชั้นนำนะมาเปิดบูธกัน ด้านในรู้สึกว่าจะมีที่นั่งกินเหมือนที่ไทยนะ มีที่นั่งชาร์จโทรศัพท์ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้านะ โหเด็กๆเพียบเลย เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ คนเยอะเลย นี่ดูคนซะก่อนนี่โอ้โหมาเยอะขนาดเนี้ย รอคิวจ่าย1 2 3 4 5 6เฉพาะคนที่เขา คิดเงินที่เคาน์เตอร์เนี่ย ประมาณ 7-8 คนเลยนะนี่9 คน 10 คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนนะเคาน์เตอร์ด้านหน้าที่เช็ค จ่ายเงินนะตรงนี้นะครับเวลาซื้อสินค้าเสร็จเขามาจ่ายเงินตรงนี้ นี่ครับโอ้ใส่ชุดพนักงาน นี่ติดบัตรเรียบร้อยนะครับนี่ ด้านนี้อีก2 คนอยู่ด้านนี้นะโอ้ นี่ เป็นประวัติการนะ ประวัติของ ประเทศลาวเลยนะฮะโดยเฉพาะนครเวียงจันทน์นะเปิดสาขาแรกเลยที่นี่นะครับ ก็ เขาก็ อาจจะเคยไปแล้วที่เมืองไทยกันนะ 7-Eleven นี่ดูดิ ทุกคนรอกัน โอ้โหเยอะแยะขนาดนี้ นี่ครับ โอ้เยอะแยะหมดเลย ดูผู้คนนะ นี่มาดูกัน โอ้เดิน นี่ นี่ตรงนี้เป็นพวก เครื่องดื่มนะตรงนี้เป็นพวกเด็กๆนี่สินค้าหมดแล้วครับด้านนี้นะหมดเกลี้ยงเลย เนี่ยไม่เหลือแล้วหมดแล้วตรงนี้โอ้มันจะแวบๆหน่อยเป็นฟูลอเลเซน เนี่ยหมดเลยนะครับพวก เขาเรียกอะไรพวกเนี่ยขนมพวกนี้หมดเลยเกลี้ยงเลย เมื่อคืนนี้ ได้ข่าวว่าสินค้าหมด ประมาณตี 2นะหมดเกลี้ยงเซเว่นเลย จะ รอสินค้าชุดต่อไปนะครับ น่าจะรอสต็อกชุดใหม่นะเอาเข้ามานะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นพวกนม การจัดวางก็จะคล้ายๆกับคนไทย นะ ตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่ม นี่ เป็นเครื่องดื่มมีมาม่ามีอะไรด้วยนะ ไม่น่าเชื่อว่าหมดเกลี้ยงเลยนะดูดิ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เอ้ยนี่ คนเขาก็จะมาเลือกกัน เนี่ยชั้นนี้ก็ว่างหมดเลย แล้วไปสำรวจด้านนี้ว่ามีราคาอีก สินค้าก็จะเป็นพวกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยว่างอันนี้ว่างคือหมดแล้ว เราจะมีพวกนี่ ถั่วนี่เป็นพวกเครื่องแช่เย็นนะ เนี่ยคล้ายๆกับเมืองไทยแหละอันนี้ แต่ว่าที่ไม่คล้ายก็คือเป็นที่ เปิดใหม่นะเปิดใหม่ในสาขาแรกในประเทศลาวเลยนะที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่เองนะครับ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับคนลาวเขาเนาะ นะครับแต่บางคนเขาก็เคยไปซื้อแล้วนะเคยไปเข้าซื้อไปแล้วที่ประเทศไทยนะ อุดรหนองคายก็มีนะครับแต่ว่าที่ของเขาเองอ่ะจะไม่มีนะจะมีสาขานี้เป็นสาขาแรก เนี่ยสินค้าจะหมด สินค้าหมดก็เยอะนะ อันนี้เขาน่าจะเติมไปแล้วนะในช่วง เช้าที่ผ่านมานะ เติมไปแล้วนะ นี่ด้านนี้มีที่นั่งนะครับ ร้านนี้มีที่นั่ง สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ เนี่ยมีที่ชาร์จแบต นี่ เด็กนักเรียนมา กินมาม่ากันนะเด็กนักเรียนนี่ คนด้านนอกดูคนด้านนอกก่อน นี่ 7-Eleven นะครับ นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว Congratulations New Shop นะครับ First 7-Eleven in Laos. Thanks for watching.